ก็โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ ทำทางลงบริเวณตรงนี้กันนะผมก็ตักดินกองดินพวกนี้นะผมแล้วก็ตักโยนไปทำเป็นทางลงครับผมก็เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นเลยนะผมก็ ตอนแรกว่าจะขึ้นไปตักดินด้านบนนะผม <laughs> ตักดินแล้วก็โยนขึ้นด้านบนเอ้ยตักดินจากด้านบนนะผมโยนขึ้นนะผมโยนไป โอเคผมไม่รู้จะเดินขึ้นไหวหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหว้าว โอ้เจ้าแคทแม่งแรงว่ะโอ้โห หรือเปล่า <laughs> ไม่ผมไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าแคทแรงนะผมไม่เชื่อเลยผมไม่เชื่อเลยนะ โอเคผมเราจะตักดินฝั่งนี้มาผมนี่อยู่ด้านหลังของเรานะ โอเคผมลุยกันเลยลุยกันเลยรู้สึกมันเอียงๆไงไม่รู้อ่ะเย้ยอย่านะพี่อย่านะอย่านะ เอ้ยไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาโอ้โหมึงจะยุบทำไมเนี่ย โอ้ยช่างมันเถอะครับผมก็มันอยากยืนแบบนี้ก็ปล่อยมัน ยืนไปนะครับ โอ้โหอะไรของพี่แกวันนี้ผมกะจะ ไอ้นี่นะ กะจะยืนอยู่ด้านบนแล้วก็เบี่ยงดินมาเนี้ยโอ้ยให้ผมเอารูปหล่อๆหน่อยพี่ ให้ผมเอารูปหล่อๆหน่อย โอ้ยมันไม่ได้ดั่งใจเราสักอย่างเลยทุกคน โอ้ยนะครับผมก็มันไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ดูดิเวลาเดินมันยังติดเลยเนี่ยมันยังติดดินเลยเนี่ยมันบ้าบออะไรเนี่ยฮะ เดินขึ้นไป โอ้ยหน่อย เราจะได้ทำงานไหมวันเนี้ยเราจะได้ทำงานกันไหมวันเนี้ย กูไม่โยนแม่งแล้วเอาแม่งตรงนี้แหละ <laughs> โอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วทุกคนตายแล้วโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวนะครับ โอ้ยเดี๋ยวผมทำทางขึ้นสักนิดนึงก่อนนะผมก็ ลองทำทางเซิร์ฟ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 ดูอ่ะทำทางเซิร์ฟเซิร์ฟดูนะผมทำที่ยืนแบบเซิร์ฟเซิร์ฟดู โอเคผมป้าปึ้ง ก็ลองดูผมลองดูเผื่อได้เผื่อได้ เผื่อโอเคไงเผื่อมันโอเคไงนะครับ แม่โอเคปื้อโอ้โหดินทำไมมันแข็งอย่างเงี้ย ทำไมมันขุดยากจังอ่ะ โอเคผมป้าเอาเดินผิดอีกเดี๋ยวก็ตกอีกอ่ะเดี๋ยวก็ตกอีกอ่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงเดี๋ยวก็ตกสายอีกอ่ะ <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้โอเคผมเอาแบบเดิมดีกว่านะครับ โอ้ แม่งตกก็ตกเถอะตกก็ตกเถอะ เอาไปเอายังไงก็เอาเถอะ โอ้ไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่างเลยครับผม โอ้ตาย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 ไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่างเลยนะครับผม โอ้ตายละโอ้ย โอเคโอเคเอาแบบเดิมนี่แหละเอาธรรมดานี่เอาผมขุดตรงนี้แล้วก็ ขุดบริเวณตรงนี้แล้วก็โยนลงไปแล้วก็ ไอ ไปยืนบนนั้นแล้วก็ตักไปครับผมโอเคเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ไม่ได้ดักใจอะไรสักอย่างเลยนะผมโอ้ยตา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 ย แถม จะตกสระด้วยครับผมเมื่อกี้ <laughs> อะไรของพี่แกครับเนี้ยมันไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่างเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้โหก็ไม่มีการสวิงครับผมไม่มีการสวิงนะก็ยืดเข้ายืดออกอย่างเดียวนะครับ ก็ตักดินบริเวณตรงนี้ออกครับผมตักดินบริเวณตรงนี้ออกแล้วผมก็จะเอารถลงไปยืนน่ะแล้วก็ตักฝั่งนี้ โยนมาครับผมนะครับแค่นั้นแหละแผนนะครับผมแผนมีแค่นี้แต่ว่าแผนเมื่อกี้ที่ผมจะทำอ่ะก็คือแบบว่าไปยืนด้านบนแล้วก็เหวี่ยงเนี่ยผมจะยืนตรงเนี้ย ยืนบริเวณตรงเนี้ยนะครับผมแล้วก็เหวี่ยงดินจากด้านตรงนู้นแล้วก็เหวี่ยงมาฝั่งนี้นะครับผม ก็ใจผมเมื่อกี้นะผมแต่ว่ามันไม่เป็นดั่งใจไง นะผมก็เลยได้ทำแบบนี้ผมก็ต้องตักดินบริเวณตรงนี้ออกแล้วก็เอารถลงไปยืนตรงนั้นนะครับ โอ้ <laughs> ยไม่เป็นดั่งใจเลยนะครับผม โอ้ยมัน ไม่เป็นตามแผนนะผมไม่เป็นไปตามที่แผน ได้กล่าวไว้นะครับ ก็ต้องเอาแบบนี้ครับผมต้องเอาแบบนี้นะ โอ้ยขับแมคโครเยอะเวียนหัวจริงๆนะทุกคนนะ ขับแมคโครเยอะเนี่ยผมเล่นทั้งวันนะเล่นเกมเนี้ยนะครับผม โอ้โหเวียนหัวเลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะเนี่ยให้อารมณ์แบบเหมือนจริงมากเลยครับ ว้าโอเคครับผมโอเคครับยาวไปครับผมยาวไป ก็เดี๋ยวผมน่าจะลงไปยืนได้แล้วมั้งนะครับน่าจะลงไปยืนได้แล้วมั้ง โอเคน่าจะลงไปได้แล้วมั้ง แหวโอเคผมแล้วก็ ลงไปครับผม นะปึ๊บเดินลงเดินดิน้องนั่นแหละยืดตุ๋มโอ้โห ไอ้ ตุ๋มโอเคครับผมเรียบร้อยผมลงยืนเรียบร้อยผม ก็ไม่น่าจะสวิงได้ป่ะน่าจะติดป่ะ เดี๋ยวขอยืนที่โล่งๆก่อนแล้วกันเนาะ โอเคโอเคอย่าตกก็พอครับผมอย่าตกก็พอนะครับ โอเคผมก็เดี๋ยวเอาเคลียร์บริเวณตรงนี้ออกแล้วก่อนแล้วกันนะผมกองเป็นกองตรงนี้นะครับ จะได้สวิงสะดวกครับผมจะได้สวิงสะดวกนะครับปึ๊บโอเค โอเคผมยาวไปผมยาวไปนะครับ น่าจะประมาณ2คลิปมั้ง นะครับผมคลิปเดียวไม่น่าจะจบอ่ะผมว่านะ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินไปได้แล้ว 50% ครับ <laughs> มันไวจังวะ 50% แล้วเหรอ โอ้โห โอเคเอาดินก็เอาดินบริเวณนี้ออกครับผมโอ้ตอนนี้จะเช้าแล้วผมจะเช้าแล้วนะ โอ้จะเช้าแล้วผมมาเดี๋ยวเราโยนดินมาเลยครับผม แมวดินบริเวณตรงนี้ออกไปเลยครับผมออกไปเลยวืบออกไปเลย จวดๆเลยผมจวดๆเลยนะ แมวโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ โอ้ตักไปครับผมโอ้โหเดี๋ยวแวบโอเคนะผม จวดนะผมจวดนะใครชอบก็กดไลค์กด subscribe นะผมกดไลค์กด subscribe เลยนะผม แวบโอเคนะครับ ก็เราอาจได้กี่นาทีแล้วนี่ไหนผมลืมเลยโอ้โห6 นาทีเอง โอเคครับยาวๆไปนะครับผม6 นาทีเอง ก็ชมกันไปเพลินๆนะผม ชิวๆเพลินๆนะเพลินๆชิวๆก็ว่ากันไปครับผม ว้าวโอเค ยาวไปครับผมยาวไปนะครับหลุมตรงไหนเป็นหลุมก็ตักใส่ครับผมตรงไหนเป็นหลุมก็ตักใส่นะ ตรงไหนเป็นเนินก็ตักออกครับผมมีแค่นี้ครับผมมีแค่นี้นะครับ โอเคตุ้มโอ้โห โอเค ว้าว โอ้ตอนนี้เช้าแล้วผมก็ปิดไฟเรียบร้อยผมปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เช้าแล้วเช้าแล้วนะครับผม โอ้ยโยนดินไปครับผมนะครับก็ยาวๆไป ก็โยนไปให้หมดนะครับโยนไปให้หมดเลยนะครับก็พวกนี้ก็โยนไปให้หมดนะครับ โยนไปให้หมดนะครับโยนไปให้หมดเลยโอ้ยรับรองว่านานแน่นอนครับผม ถ้าโยนแบบนี้นะครับโอเคผมจะเอาดินออกพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับดินพวกนี้ออกให้หมดเลยเสียทีมันสวิงช้าผมมันสวิงช้ามากนะครับ ชื่อโอ้โห ก็ยาวๆไปครับผม ยาวๆไปโอ้ดินหกโอ้โหไม่ได้มองเมื่อกี้เลยเมื่อกี้นะครับ ว้าวโอเคนะผม เนี่ยทำเป็นทางลงครับผมทำเป็นทางลงครับง่ายๆผมเอ้ยมันจะเสร็จแล้วนี่หว่ามันเสร็จไวจังวะ เฮ้ยคลิปเดียวจบเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเดี๋ยวผมเอาคลิปเดียวให้มันจบเลยแล้วกันนะผมโยนคลิปเดียวให้มันจบเลยนะครับ โยนคลิปเดียวให้มันจบไปเลย ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคลิปเดียวจริงไหมจะจบแล้วนะครับ 90% แล้วเนี่ย <laughs> โคตรไวนะผมเดี๋ยวเอาคลิปเดียวให้มันจบไปเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวดูมองภายนอกกันบ้างนะครับ อ๋อโอเคโอ้โหสุดยอดมากครับผม ล่ำคลิปเดียวจบเลยครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดมากครับผม ยาวไปเรื่อยๆครับผมยาวไปเรื่อยๆนะครับเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ <laughs> ไม่เหนื่อยหมดปีแล้วผมอ่ะ แวบโอ้โห โอเคจะเสร็จแล้วผมน่าจะเหลือประมาณ1 โมงกีหรือถึง2 โมงกีนี่แหละประมาณนี้ผมว่าน่าจะ1 โมงกีป่ะ นะครับน่าจะ1 โมงกีนะครับ ป้าโอเค เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันครับผมมาดูการเปลี่ยนแปลงกันปั๊บเรียบร้อยผม แต่แทนอ๋อมันบอกว่าให้เอารถออกก่อนเอารถออกจากบริเวณนี้ก่อนอ๋อเอาออกแค่ตรงนี้เองนะผม ออกแค่บริเวณตรงนี้เอง ผมเดินออกฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะ ไม่ได้ว่ะต้องออกฝั่งนี้ว่ะ อ๋อมันต้องออกฝั่งนี้ผมมันต้องออกฝั่งนี้นะ คือเอาหมุนมาดิหมุนดิทำไมไม่หมุนอ่ะโอ้ยบ้าบอจริงเลยเจ้า ลองออกฝั่งนี้ดูผมลองออกฝั่งนี้ดูนะ ขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่าอ๋อได้อยู่นะได้อยู่นะได้เนาะได้เนาะได้เนาะ ได้เนาะได้เนาะได้ก็บ้าแล้ว <laughs> ได้เนาะโอ้โหอีกเยอะเลยผมอีกไกลเลยนะ ไป โอ้มึง <laughs> โอ้ยผมงึดแมคโครเกมนี้อย่างเงี้ยผม โอ้อะไรของพี่แกครับเนี่ยไป เนาะ บางทีมันก็หัวร้อนนะผมหัวร้อนเหมือนกันนะหัวร้อนได้นะครับเกมนี้หัวร้อนได้นะหัวร้อนกับรถนี่แหละ หัวร้อนกับรถนี่แหละ แค่นี้มันยังขึ้นไม่ได้ <laughs> ดูดิ แค่นี้มันยังขึ้นไม่ได้เลยนะโอ้โหก็เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนไปขึ้นฝั่งนู้นดูดิ เป็นยังไงกันรอกกระเดียอะไรนะ เอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไปเดินไปถ้าฝั่งนี้เดินไปไม่ได้ผม warp แล้วนะผม warp แล้วนะ ฝั่งนี้เดินไปไม่ได้ผม warp แล้วนะ warp แล้วนะ warp แล้วนะ แทนแทน ได้อยู่ครับผมดูการเปลี่ยนแปลงผมแทนแทนป้าบ เรียบร้อยผมนี่ครับผมเรียบร้อยผมมีทางลงเรียบร้อยโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมก็ เดี๋ยวไปขุดด้านล่างกันต่อนะผมเดี๋ยวมา ลองความแรงของรถดัมดูว่าจะขึ้นเนินนี้ไหวไหม <laughs> โอเคผมสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ